ใครคนหนึ่งบอกฉันว่า ดอกกรรณิกาจะเบ่งบานและสวยงามที่สุดในตอนกลางคืน ในโลกที่โซเชียลคือส่วนหนึ่งของชีวิต เราสร้างใครบางคนให้กลายเป็นคนดัง และอาจฝังใครบางคน ให้กลายเป็นคนตาย ฉันชื่อรินรดา มันแปลว่า คนที่รื่นเริงอยู่เสมอ คุณอยากรู้ไหม ว่าการมายืนในจุดสูงสุดของการเป็นคนดังคืออะไร
ตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีของทุกคืน พี่จะกลับมาตายที่นี่ซ้ำๆ ถ้ายังสะสางเรื่องที่ค้างคาใจไม่ได้ วิญญาณจะถูกดึงกลับไปแดนพิพากษาตามกฎแห่งกรรม
ฉันต้องกลับไป ทุกคนกำลังเข้าใจฉันผิด
กลับไปแล้ว ถ้าทุกคนแม่งเกลียดพี่หมดแล้ว พี่รับให้จริงดิ
มีนายืนยันค่ะ ว่าเพื่อนของมีนาไม่ได้เป็นผีหรือวิญญาณไปทำร้ายใครทั้งนั้น หยุดหากินกับคนตายสักทีเถอะค่ะ
พี่ลินเราสองคนไม่ต่างกันเลยนะ
อยากเจอผีรินรดาว่ะ
อีกหน่อย ฉันก็จะกลายเป็นตัวร้ายอย่างที่ทุกคนพูดถึง
โลกโซเชียลก็แบบนี้แหละ ถ้าไม่กลายเป็นฮีโร่ก็เป็นปีศาจไปเลย
สวัสดีวงใน
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เจ๊เบาๆเดี๋ยวมันก็มาหักคอหรอก
กูไม่เบา กูจะด่ามันเสียงดังๆแบบนี้แหละ ตายไปแล้วก็ไม่รู้จักไม่ผุดไปเกิด มึงร้องกรีดกรีดกรีดต้องเกิดมาเป็นเดือนอีผีดอกทอง